สวัสดีครับผม ขณะนี้คุณกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผม ช่วงนี้นะฮะเป็นช่วง ทรงดีต้องมีคุยนะครับผม ช่วงนี้จะเป็นการนำหุ้นเนี่ย มาดูว่า ทรงกราฟของเขานั้น มันมี pattern ไหมมันมีรูปแบบ บ่งชี้ทาง indicator อะไรหรือเปล่านะครับผม สำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบเอามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะฮะ ไว้เป็นแนวทางในการเทรดพรุ่งนี้ก็แล้วกันนะครับผมเอามาคุยกันนะครับผมเผื่อเพื่อนๆมีความคิดเห็นคล้ายๆกันกับผมหรืออาจจะเห็นต่างก็สามารถ มาพูดคุยแล้วก็มาแชร์กันได้ใต้คลิปนะครับผม นะ หุ้นตัวแรกนะครับผมที่ผมจะนำมาพูดคุยกันในวันนี้นะครับก็คือCPALL นะครับผม ถ้าพูดถึง CPALL ไม่มีใครที่ อยู่ในตลาดหุ้นแล้วไม่รู้จักหุ้นตัวนี้นะครับผมสำหรับหุ้นไทยนะครับ อะไรทำให้ผมหยิบยกหุ้นตัวนี้ มาพูดคุยนะครับผมแน่นอนนะตามชื่อ ช่วงเลยครับผม ทรงดีต้องมีคุยนะครับ ผมเห็น pattern นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอยกราฟออกไปหน่อยนะครับ มองอย่างนี้ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ <laughs> โอเค อาจจะยังมองไม่เห็นภาพอะไรนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสร้าง pattern ขึ้นมานะครับ นะ นี้นะครับผม เดี๋ยวถอยกราฟออกมาก่อน เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับ โอเค นี่คือ pattern คร่าวๆนะครับที่ผมสร้างขึ้นมานะครับผม ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เราจะเห็นได้ว่า pattern นี้ฮะก็มี นัยสำคัญอยู่เหมือนกันนะครับดังนี้นะครับผม โอเค นี่คือสัมผัส1จุด2จุด3จุด4จุด5จุดนะครับผม ส่วนข้างล่างนะครับก็จะมี1จุด2จุด3 4นะครับผม เราจะเห็นได้ว่า pattern นี้ก็มีนัยสำคัญเหมือนกันนะครับผม นะ แล้วอะไร ที่ทำให้ผม ถึงมองว่ารูปแบบนี้มันควรที่จะ ไปในแนวทางนี้ต่อนะครับผม เพื่อนๆสังเกตตรงนี้นะครับผม นี่ฮะดู indicator นะครับผม RSI นะฮะใน Time Frame Day นะครับผมทำ Divergence อย่างชัดเจนนะครับผมขณะที่หุ้นเนี่ย มองดูแล้ว อาจจะเรียบๆเคียงๆในราคาเดิมแล้วก็อาจจะแบบมีย่อตัวลงมาบ้าง แต่ RSI นั้นทำ Divergence ก็คือทำการยกโลขึ้นมานะครับผม ส่วน MACD นะครับตอนนี้ก็ใน Time Frame Day นะครับก็ กำลังที่จะ มุ่งหน้าตัดเส้น Signal Line ตัดเหนือศูนย์ขึ้นมาแล้วนะครับผม จากที่เราดูฮะ เขาสัมผัสตรงนี้ดูตรงเมาส์ฮะ มีการเด้งขึ้นมา สัมผัส pattern ย่อลงมาเด้งขึ้นไป อันนี้เด้งขึ้นไปย่อลงมา ผมเลยมองว่า รอบหน้า รอบนี้กำลังจะถึงเนี่ย เขาอาจจะเด้งขึ้นมาสัมผัส pattern ตรงนี้แต่รูปแบบนี้ผมว่ายังต้องใช้เวลาอีกนานนะครับก่อนที่เขาจะเบรกขึ้นมาแบบ สวยๆนะครับผมเพราะว่าดูที่ฮะดูบริเวณพื้นที่ตรงนี้ฮะยังเหลืออีกเยอะเลยนะครับผม รอบนี้เขาอาจจะขึ้นมาสัมผัสก่อนนะครับแล้วอาจจะย่อลงมาอีกสักรอบนึง ถึงจะเบรกขึ้นไปนะครับผมนี่ อันนี้คือมุมมองของผมนะฮะสำหรับคนเล่นสั้นนะฮะเราต้องหาจังหวะ ซื้อจังหวะขายได้ตลอดเวลานะครับผมนี่ ดูอย่างตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาขึ้นไปฮะเราสามารถหาแนวต้านในบริเวณไหน เดี๋ยวผมจะลอง ตี Fibo ดูนะครับ ตีลงมาบริเวณนี้ บริเวณที่ใกล้เคียงก็อยู่ประมาณ นี้นะฮะ 6.36 นะ บริเวณ 6.36 ก็คือบริเวณนี้นะครับผม ก็คือบริเวณนี้นะครับผม 6.36 นะ เขาอาจจะเด้งขึ้นมาสัมผัสแพทเทิร์นนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวลบ Fibo ออกก่อนเดี๋ยวตาลายนะครับ เดี๋ยวเอาเส้น horizontal line มาใส่ 6.66 ก็ เขาจะขึ้นมาก็ น่าจะเป็นบริเวณ เราก็สามารถแบบ 6.66 เนาะเราปัดลงมาเป็น 6.50 นะครับผมเพราะว่า ตอนนี้มันก็วิ่งทีละ25 ตังค์นะครับผมCPALL ราคานี้ฮะ 6.5 65.50 นะครับผม ก็มีความเป็นไปได้ที่เขาจะเด้งขึ้นมานะครับผมสำหรับCPALL นะครับ น่าฝากไว้ด้วยนะครับผม เพราะว่า RSI ก็ทำ Divergence แล้วนะครับ MACD ก็สวยนะครับผม 65.50 ก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เขาจะขึ้นมา สัมผัสนะครับผม หรือไม่ก็บริเวณ 62.50 นะครับผมว่ายังไงก็ต้องมีชนนะครับผมสำหรับคนเล่นสั้นก็ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมสามารถ ฟังแล้วนำไปเป็น แนวทางในการเทรดได้นะครับผมมาพูดมาคุยมาแชร์กันได้นะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับหุ้น ทรงดี ต้องมีคุยนะครับผมสำหรับ CPALL นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวีดัสสวัสดีครับ